สวัสดีค่ะสาวๆ NUGIRL ช่วงนี้เทรนด์ผิวชุ่มชื่นสุขภาพดีกำลังมาแรงเลยนะคะ โดยเฉพาะการเติมความชุ่มชื่นให้ผิวด้วยว่านหางจระเข้ค่ะ เทรนด์สุขภาพความงามของปี สองพันสิบหก ก็คงหนีไม่พ้นการมีผิวสวยสุขภาพดี ชุ่มชื้นดูมีชีวิตชีวานะคะ แล้วสาวๆทราบกันไหมเอ่ยว่าเจ้าว่านหางจระเข้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นตัวช่วยที่ดีให้ผิวเราสวยขึ้น ว่านหางจระเข้ที่คุณพ่อคุณแม่ของหลายๆคนปลูกไว้ที่บ้าน นอกจากจะใช้ประดับตกแต่งแล้วยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างนะคะ ที่สำคัญช่วยบำรุงความงามของสาวๆอย่างพวกเราได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยค่ะ และอีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นของเจ้าว่านหางจระเข้ก็คือการเติมน้ำให้กับผิวนั่นเองค่ะ และวิธีที่จะช่วยเติมน้ำให้ผิวมีวิธีดังนี้ นำตัววุ้นของว่านหางจระเข้มาล้างให้สะอาด ฝานบางๆ แล้วเอามาโปะทิ้งไว้ที่หน้า สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ แล้วสาวๆ อยากทราบกันไหมคะว่าเจ้าว่านหางจระเข้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้จริงหรือเปล่า ตามไปดูกันเลย ถ้าเรานำผักไฮโดรโปนิกที่ไม่ค่อยสด มาแช่ไว้ในวุ้นของว่านหางจระเข้ที่หั่นหยาบ รากของมันจะค่อยๆดูดซับวิตามินและแร่ธาตุต่างๆจากว่านหางจระเข้ จนทำให้ผักไฮโดรโปนิกสดขึ้นค่ะ ซึ่งผักไฮโดรโปนิกที่เหี่ยวนั้นเปรียบเหมือนชั้นผิวที่แห้งและขาดความชุ่มชื้นของเรานั่นเองค่ะ ถ้าอยากมีผิวสวยชุ่มชื่นแบบเป็นธรรมชาติด้วยว่านหางจระเข้ อีกหนึ่งเคล็ดลับง่ายๆของพี่เบลก็คือ สมูทโต Aloe Snail Bright Gel เจลว่านหางจระเข้เข้มข้น เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมวิตามิน อี และสารสกัดเมือกหอยทากจากธรรมชาติ ที่ช่วยฟื้นฟูผิวหน้า เก็บความชุ่มชื้นและลดเลือนรอยสิว ให้ผิวหน้าของพี่เบลกลับมาสวยใสสุขภาพดีอีกครั้ง เดี๋ยวพี่เบลขอตัวไปบำรุงผิวสวยก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าในคอลัมน์ Beauty Story ครั้งต่อไป อ่ะ และอย่าลืมนะคะ NUGIRL เปลี่ยนตัวเองให้สวยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ บ๊ายบาย